สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาดูแลหลังการขายให้ลูกค้านะครับ อยู่ อำเภอขาวสิรินธรนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็เป็นรุ่น KT216 นะครับ ติดตามมาได้ปีกว่าแล้วนะครับ กับเบิ่งเขาลูกค้านะครับ พอดีลูกค้าเพิ่นไปชลบุรีนะครับเพิ่นบ่อยู่เพิ่นว่าสามารถเข้ามาเบิ่งได้เลยนะครับ ก็มาทดลองสีแล้วนะครับ ก็ยังโอเคดีทุกอย่างนะครับ แค่ว่าลูกค้าเพิ่นบ่ได้ปรับ หัวขัดขาวเข่าแล้วหัวกระเทาะก็บ่ได้ปรับเข่านะครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่กล้าปรับหรือจังไดนี่ล่ะนะครับ ก็สิแจ้งเพิ่นเทื่อนึงนะครับ ตอนนี้เฮามาลองสีเบิ่งนะครับสอบนึงเกือบหมดแล้วนะครับ เบิ่งเข่านะครับ ครับ เม็ดงามๆเลยนะครับ เม็ดงามๆเลยครับผม เอาเบิดบ่ปล่อยอีกหน่อยก็ได้ ก็สามารถมาลักเบิ่งโรงสีพร้อมนะครับเนาะพอดี ก็มาเบิ่งว่าเพิ่นดูแลกันจังไดนะครับโรงสีเป็นจังไดแน่นะครับ ก็เฮาก็ได้ตรวจสอบเบิ่งให้นะครับ ก็ถือว่าการอัดจระบีก็โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว คัดเขารีบนะครับผมเป็นเขารีบประมาณกลางออกตรงนี้นะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย แล้วเราบอกงานก็กินเร็วแท้ <laughs> ครับถือว่ายังสามารถใช้งานได้ดีอยู่นะครับ พอดีเขามาติดตั้งโรงสีข้าวอยู่อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ ขากลับก็เลยถือโอกาสแวะมา ว่าสิมาเซอร์ไพรส์ลูกค้านะครับ พอดีมาเพิ่นบ่อยู่เพิ่นเลยว่าเปิดเดินเครื่องให้ผมเบิ่งแหน่ตรวจเช็คให้ผมแหน่ว่าซั่น ก็เลยถือโอกาสเข้ามานะครับ ในพื้นที่เพิ่นนะครับ แต่มาสีที่นี่นะครับพี่น้องเขาก็ยังงามๆอยู่เลยครับ หนึ่งหัวกระเทาะนะครับ เป็นรุ่น KT216 นะครับ สีขาวๆ กล้องนะครับ ขนาดหัวกระเทาะกะ 6 คูณ 9 นะครับ ส่วนหินกะ 24 นิ้วนะครับ ในการขัดขาวนะครับ เพิ่นก็มีน้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยคั้นสดนะครับ เป็นสินค้าประจำถิ่นเพิ่นแล้วนะครับ แถวนี้เปิดน้ำอ้อยคั้นกันนะครับ กับพี่น้องท่านไหนอยากได้โรงสีข้าวก็โทรกันเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่เบอร์โทร 0981282955 นะครับ ก็เบิดแล้วครับ ข้าวสอบหนึ่งนะครับ ย้ำเบอร์โทรกันอีกทีหนึ่งพี่น้อง 0981282955 นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องสีข้าวรุ่น KT216 นะครับ สีได้ทั้งขาวๆ กล้องนะครับ ตัวหัวกระเทาะขนาด 6 คูณ 9 นิ้วนะครับ เป็นหัวกระเทาะทางร้านเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ ส่วนหินก็เป็นขนาด 24 นิ้วนะครับ ส่วนตะแกรงโยกตัวนี้เป็นขนาด 16 ช่องนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ดีครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สำหรับผู้ใดอยากได้โทรก็โทรกันเข้ามานะครับเด้อ เบอร์โทรย้ำกันอีกทีครับ 0981282955 นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ